สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมเพชรนะครับกับรายการ MMS Safety ครับผมวันนี้นะฮะเรามาลงพื้นที่กันที่จังหวัดราชบุรีครับผมอ่าสังเกตด้านหลังของผมนะครับเป็นไร่องุ่นครับวันนี้มาลุยกันสถานที่จริงกันเลยนะฮะวันนี้เราจะมาพบกับตัวเกษตรกรนะครับผมที่ทำงานอยู่กับสวน และวันนี้ผมมีชุดอุปกรณ์ป้องกันของ 3M นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่อุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่านะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับเป็นหน้ากากกรองคู่นะครับผมวิธีการใส่ง่ายมากๆเลยครับเราต้องดูจากตัวลูกศรก่อนนะครับผมที่ตัวหน้ากากนะครับเสร็จแล้วที่ตลับกรองนะครับผมจะมีแถบขีดสามขีดเล็กๆตรงนี้นะครับผมให้เราสังเกตจุดตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับเสร็จแล้วเมื่อเราเห็นทั้งสองอย่างปุ๊บประกบกันเข้าไปครับ แบบนี้ครับผมพอเข้าไปได้ปุ๊บเราบิดนิดนึงนะครับผมเพื่อให้เป็นการเข้าล็อกนะครับสังเกตดูนะครับว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยโอ้โหดูสวยมากเลยครับผมเอาละครับผมคราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับใช้วิธีการเดียวกันเลยครับผมดูที่ตัวลูกศรก่อนเลยนะฮะเสร็จแล้วครับผมประกบเข้าไปครับและบิดหมุนอีกทีนึงนะครับผมให้มันลงล็อกนะครับผมแค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ สำหรับขั้นตอนการใส่ชุดนะครับผมง่ายมากๆครับตัวชุดจะเป็นแบบซิปนะครับผมเราก็รูดซิปลงมาก่อนแบบนี้นะครับสวมจากเท้าขึ้นไปนะครับผมอ่าดึงขึ้นไปครับผมคราวนี้ก็ใส่แขนครับให้เรียบร้อยนะครับผมพอทุกอย่างลงตัวเสร็จปุ๊บก็รูดซิปขึ้นเลยครับสังเกตว่าตัวชุดเนี่ยจะมีฮูดให้ด้วยนะครับผมนี่เอาไว้ป้องกันส่วนของศีรษะนะครับเห็นไหมครับว่าแค่ชุดป้องกันเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ทุกส่วนของร่างกายเลยล่ะครับต่อไปนะครับผมจะเป็นส่วนของแว่นนะครับอ่าแว่นตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นแว่น goggle นะครับผมสามารถป้องกันได้แบบมิดชิดเลยครับจะไม่สามารถให้ตัวสารเคมีเข้าไปที่ดวงตาของเราได้เลยนะครับผมอ่าวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับปรับตัวสายให้กระชับกับศีรษะของเราก่อนนะครับผมเสร็จแล้วก็สวมเข้าไปที่ใบหน้าของเราเลยนะครับผมเอาละคราวนี้ตัวสุดท้ายครับก็คือหน้ากากนั่นเองนะครับผมพอหลังจากที่เราใส่ตลับกรองเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วเราปรับสายของตัวหน้ากากให้เรียบร้อยครับผมให้กระชับเข้ากับศีรษะของเราคล้องไปที่ท้ายทอยของเรานะครับผมเสร็จแล้วก็ดึงหน้ากากลงมานะครับให้ตรงกับบริเวณจมูกของเราพอดีนะครับอ่าและที่สำคัญครับที่ขาดไม่ได้เลยคือถุงมือครับผมอ่า เราจะป้องกันต้องป้องกันให้หมดครับนี่ก็สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับผมแค่นี้ครับสังเกตว่าไม่มีส่วนผิวหนังตรงไหนเราให้เห็นเลยนะฮะโอ้โหปิดสนิทมิดชิดมากเลยครับคราวนี้สารเคมีหนักแค่ไหนก็ไม่กลัวแล้วครับผมเอาละคราวนี้ก็พร้อมลุยงานกันเลย ครับผมหลังจากที่ได้ลุยงานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นไงฮะชุดจัดเต็มมากครับผมเป็นไงครับมีสารเคมีที่รู้สึกว่าโดนร่างกายบ้างไหมครับผม ไม่มีเลยนะฮะโอ้โห ดีมากเออโทษครับ <laughs> ไม่สามารถพูดได้ใช่ไหมฮะอ๋อตอนนี้ใส่หน้ากากอยู่นะครับผมเห็นไหมครับความแตกต่างระหว่างการที่ไม่ใส่ชุดป้องกันนะฮะกับการใส่ชุดป้องกันนะครับ ร่างกายของน้องเนี่ยแทบจะไม่โดนสารเคมีใดๆเลยนะครับผมสุดยอดครับดวงตาครับเห็นไหมฮะสารเคมีไม่สามารถเข้าไปที่ดวงตาได้เลยนะครับผมตรงจมูกตรงปากนะครับรวมถึงบริเวณผิวหนังที่เป็นช่วงท่อนบนนะครับผมปิดป้องกันได้หมดเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับน้องหลังจากที่ใช้งานมาโดยรวมแล้วดีกว่าเดิมไหมครับความรู้สึก ดีขึ้นมากๆเลยใช่ไหมฮะโอ้โห เอาละครับผมทราบวันนี้นะครับแหม ก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้ ช่วยเกษตรกรของเรานะครับป้องกันจากสารป้องกันแมลงไปแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วค่อยเจอกันใหม่นะผมถ้ายังไงถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ